หกร้อยขั้นครับ เหนื่อยมาก โอ้ หกร้อยขั้น ออกกำลังกาย หลายแคลอรี่เลยครับ โอ้ สุดเวอร์ เขื่อนขุนด่านปราการชล
โชว์บันไดที่โชว์บันได
ที่บันไดหกร้อยขั้นครับ เราพิชิตมาแล้วครับ โอ้เหนื่อยดี ครับขอบคุณมาก บันไดทำให้เราออกกำลังกาย ครับ วันนี้วันที่สิบสอง สิบสี่กค นี่เขื่อนขุนด่านปราการชล วันนี้น้ำลดครับ ช่วงพฤศจิกาตุลาน้ำเต็ม
ถ้าน้ำขึ้นก็จะได้เดินแค่สามสิบขั้น
นี่อาการ หลังจากขึ้นบันได ไม่ต้องไปวิ่งที่ไหนเพราะวิ่งทุกเช้า นักกีฬาทีมชาติดีๆแหละ ครับสวัสดีครับ